สวัสดีครับ โจนะครับจากนิสสัน เอ เค ชัวร์นะครับ วันนี้ที่โชว์รูมนะครับก็มีรถแต่งสวยเตรียมจะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ โจก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับ ว่าคันนี้มีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคันที่อยู่ข้างโจนะครับ ก็เป็น NISSAN ALMERA รุ่น V นะครับแล้วก็เป็นสีใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นร้อนแรงมากๆนะครับ ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาชม แล้วก็คันนี้ติดตั้ง ให้กับลูกค้าพร้อมกับโปรโมชั่นแต่งให้สวยๆแบบนี้นะครับ ก็ โจพามาชมนะครับว่าคันนี้มีการติดตั้งแต่งแบบไหน แล้วก็มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเข้ามาที่ติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
พาทุกคนมาชมด้านหน้ากันนะครับ คันนี้ใช้ชุดแต่งของไดหกสิบแปดนะครับ สเกิร์ตด้านหน้าสีเดียวตามตัวรถตัดด้วยสีดำด้านนะครับ แล้วก็ด้านข้างบริเวณไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะคาดด้วยสติกเกอร์สีแดงนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับ คันนี้ก็มีการติดตั้งไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ แอล อี ดี เพิ่มเติมให้นะครับ ส่วนสปอยเลอร์ด้านหลังนะก็สเกิร์ตด้านหลังนะครับ มาดูกันนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นแบบยกนะครับ ก็คันนี้ลูกค้าเลือกมานะครับ เป็นแบบยก เพราะว่าของเราจะมีแบบยกแล้วก็แบบแนบก็มีนะครับสำหรับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ส่วนสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแบบ ท่อใบไม้นะครับ มาดูภายในนะครับ ก็เลือกเป็นเบาะหนัง สีดำนะครับ ตัดด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ แต่ ในภาพอาจจะออกเป็นด้ายสีส้มนะครับ หน้าจอรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ขนาด แปด นิ้วนะครับ บริเวณที่พักเท้าแขนนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นหนังให้ด้วยนะครับ ดูภาพรวมนะครับ คันนี้เราเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ เดิมเป็นล้อสีเงินนะครับ คันนี้เปลี่ยนเป็นแม็กของเลนโซ่ให้เลยนะครับ แล้วก็คอเบรกก็มีให้นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ สำหรับคันนี้ก็ลูกค้าขอเป็นแรปหลังคาสีดำนะครับ เดี๋ยวโจให้ชมนะครับ หลังคาสีดำเราแรปเพิ่มเติมให้นะครับ พร้อมกับกระจกมองข้างนะครับ เป็นหูช้างนะครับ ก็แรปเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับทำให้รถคันนี้แต่งเต็มเลยนะครับ ก็เห็นภาพแบบนี้แล้วก็สวยงามมากเลยนะครับหลังคาแรปสีดำเสร็จเรียบร้อยจะเป็นประมาณนี้นะครับ มองดูเหมือนรุ่นท็อปเลยนะครับ แต่คันนี้เป็นรุ่น V นะครับ สนใจรถแต่งสวยนะครับ ก็ติดต่อมาหาโจได้เลยนะครับ